สวัสดีสมาชิก <coughs> เอฟ ซี ทุกท่าน อ่า คลิปนี้ เอามาเบิ่งแนวทางหวยหุ้นดาวโจนส์พี่น้อง หวยหุ้นดาวโจนส์เช้าวันที่สิบหกกรกฎาคมพี่น้อง สายรูด สายรูดสายเจาะพี่น้อง ซึ่ง อ่า คลิปที่แล้ว ดาวโจนส์เช้าวันที่สิบห้า แอดให้ ตัวเจาะบ่ผ่านพี่น้อง <coughs> เจาะบ่ผ่าน เจาะบ่ผ่านแต่ว่า สายวิ่งสายรูด อ่าก็ยังได้อยู่ เพราะว่าหวยหุ้นดาวโจนส์เช้าวันที่ สิบห้า เช้าวันที่สิบห้า ออก หวยออก ศูนย์หนึ่งเจ็ด แล้วก็หกสองพี่น้อง สายรูด สายรูดมาตัวร่องพี่น้อง มาหก สายรูดมาหก <coughs> คลิปนี้เราจะมาเบิ่งกัน อ่าแนวทางหวยหุ้นดาวโจนส์เช้าวันที่ เช้าวันที่สิบหกพี่น้อง อืม กลับมาเบิ่งกันเลย หวยหุ้นดาวโจนส์สายวิ่งสายรูด แล้วก็ ชุดเจาะ สองตัวพี่น้อง อืมชุดเจาะสองตัวบนล่างก็จะได้ <coughs> สี่ หก สี่ เจ็ด แล้วก็ สี่ศูนย์ สี่หนึ่งพี่น้อง สายวิ่งสายรูด วิ่ง สี่เด่นสี่ ตัวร่อง ตัวร่องตัวกัน หกครับตัวร่องตัวกันหก ถ้าเกิดเฮาบ่ชอบ ตัวเด่นสี่เฮาก็เอาตัวร่องไปจับ ก็คือเอาหกไปจับ ก็จะได้ หก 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 เจ็ด หกศูนย์ หกหนึ่ง ประมาณนี้พี่น้อง ไว้หุ้นดาวโจนส์อันนี้คือตัวร่อง ส่วน ชุดสามตัว แอด ประกบไว้ก็จะได้ เด่น ได้เด่น สองสี่หก สองสี่หนึ่ง สองสี่ศูนย์ อ่ะพี่น้อง อันนี้คือแนวทางหวยหุ้นดาวโจนส์เช้าวันที่ เช้าวันที่สิบหกกรกฎาคมพี่น้อง อ่าเป็นแนวทางหวยหุ้นดาวโจนส์อ่าสาสมาชิก เอฟ ซี ชอบถูกอกถูกใจกะ ตามได้พี่น้องกะบ่ชอบกะพานกะเบิ่งไว้เป็นแนวทาง อ่ากะ โชคหมาน กันทุกคนครับ